กราบสวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้ผมจะมา เจาะลึกพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันพุธนะครับ ระหว่างวันที่ 9 ตุลาคมนี้จนถึงวันที่ 18 ตุลานะครับ 9 ถึง 18 ตุลาคมนี้ เจาะลึกดวงชะตาท่านที่เกิดวันพุธจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ดวงดีมีโชคพื้นดวงชะตา 6 ใบแรกนี้จากไพ่ตัวเลขพยากรณ์ และที่สำคัญนะครับไม่ใช่แค่วันพุธอย่างเดียวนะ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ผมจะเจาะลึกลงมาอีกนะครับ ก็คือว่า ท่านที่เกิดวันพุธและเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนตัวสุดท้ายของท่าน ที่ลงท้ายด้วย 1 2 3 4ไล่จนไปจนถึงลงท้ายด้วยเลข 0 ว่าเหตุการณ์ต่างๆ จะเกิดขึ้นกับท่านคืออะไรบ้าง จุดเปลี่ยนแปลงของดวงชะตานะครับ ของท่านที่เกิดวันพุธ 16 ตุลาคมนี้เป็นวันลงทุนแห่งชาติตรงกับวันพุธ ท่านเป็นประธานในพิธีนะครับ ท่านที่เกิดวันพุธนะ ดูบัตรประจำตัวประชาชนจำได้ไหมว่าเลขบัตรของท่านคือเลขอะไร ถ้ารู้แล้วนี่คืออธิษฐานโดยรวมก่อนนะครับว่าท่านที่เกิดวันพุธนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ เป็นรายสัปดาห์ตั้งแต่ วันที่ 9 ตุลาจนถึง 18 ตุลาคมนี้นะครับ 9 ถึง 18 918 นี้ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไร ดวงดีมีโชค 6 ใบนี้ไพ่ตัวเลขขอให้ ขึ้นมาเอดแดงก็คือตัว A นะครับ ได้เอดแดงหรือ 10 แดงนะ อันนี้คือพยากรณ์โดยรวมของวันพุธก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในไพ่ตัวเลขนะ เรียกว่าเจาะลึกคำพยากรณ์เลยนะครับ ระบุเป็นรายบุคคลเลยนะ ท่านที่เกิดวันพุธเหมือนกันแต่ละเดือน แต่ละราศีแต่เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนของท่านที่ระบุออกมา ก็คือดวงของเฉพาะบุคคลจริงๆนะครับ มาดูกันว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธตั้งแต่วันที่ 9 จนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนี้จุดเปลี่ยนแปลงจุดหักเหจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ 8 ดำระวังปากคำพูดนะครับ8ดำเอกสารสัญญาระวังความผิดพลาด เอกสารสัญญาห้ามพูดจาไม่ดีห้ามพูดไม่เพราะ8ดำแม้กระทั่งบางท่านอยู่ในระหว่างการถือศีลสัจจะวาจาอยู่ก็ได้ ระวังนะครับความโชคดีมาเยือน อย่าพูดไม่เพราะนะครับ ระวังอารมณ์ แม้กระทั่งบางท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคท้องลำไส้ช่วงนี้จะไม่ค่อยดีนะครับ8ถึง9ถึง18 นี้นะครับ ท้องลำไส้ปากคำพูดให้ระวังด้วยการผิดสัจจะวาจา พูดดีพูดเป็นมงคลดวงชะตาก็จะดีตั้งแต่ที่เราคิดเราพูดนะครับเลข4จะมีการติดต่อการเจรจาการสื่อสาร8แดงสำเร็จสมปรารถนานะครับ8แดงสำเร็จสมปรารถนานะห้ามหงุดหงิดคำพูดเด็ดขาดท่านที่เกิดวันพุธนะครับตั้งแต่วันที่9ถึง18ตุลาคมนี้ มากกว่านั้นก็ได้นะครับการพูดจาดีเป็นมงคลไม่เฉพาะอยู่ในช่วงนี้แล้วพูดจาดีอย่างเดียวนะหลังจากนั้นเราก็พูดจาดีเป็นมงคลจะมีการติดต่อการเจรจาการทำสัญญาโชคลาภกระดีเกี่ยวกับกระดาษเอกสารสัญญาท่านจะมีโชคและพลังงานอื่นพลังงานที่3ก็จะช่วยเหลือท่านนะครับติดต่อสิ่งใดก็จะได้รับความสำเร็จนะครับในช่วงนี้7แดงการเดินทางการจรการติดต่อบุคคลที่ทางไกลรถพาหนะนำโชคก็ได้ขึ้นมาคู่กันเลยสีดำสีแดงการพูดการเจรจาระวังอย่างเดียวคือระวังคำพูดที่ไม่ดีหรือคำพูดที่ไม่เพราะนะครับถ้าเราพูดจาดีเป็นมงคลความเป็นมงคลก็เกิดขึ้นกับเรา ขันติไม่พอนะครับความอดทนไม่พอต้องอดทนและอดกลั้นด้วยนะในช่วงนี้เป็นช่วงของดวงชะตาเปิดทางดาวพุธดาวเจรจาเลข8คือดาวราหูเจรจาสิ่งใดสำเร็จเป็นมรรคเป็นผลบุคคลอื่นเกื้อหนุนให้ความสำเร็จนะครับนี่คือช่วงเวลานาทีทองของท่านนะครับ9-18 ตุลาคมนี้นะและท่านเป็นเจ้าภาพประธานในพิธีในวันที่16 ตุลาคมนี้นะครับวันลงทุนแห่งชาติท่านเป็นเจ้าของวันเกิดนะครับแล้วเรามาดูกันว่านะครับ ท่านที่เกิดวันพุธ เลขท้ายบัตรตัวสุดท้ายนะครับจำได้ไหมทุกคนมีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ มาดูกันนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหนึ่งในนี้จะต้องมีท่านใดที่ได้กงล้อมหาสมบัติแน่นอน ท่านมีเกณฑ์มีโชคมีลาภมากเลยนะครับเจ้าของวันเกิดนะ ตัวเลข1ถึงเลข10เปรียบเหมือนตัวเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนผมโกโก้พ่อมดน้อยอธิษฐานเสียงไทยไพ่พยากรณ์ออกมา ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงชี้แนะออกมานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวเลขละ3ใบนะครับย้อนกลับนะจะได้ยุติธรรมเที่ยงตรง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10และเหลืออีกอย่างละ1ใบ ความโชคดีจะเกิดขึ้นกับท่านที่เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเลขอะไรก็ขอให้ขึ้นมาในไพ่พยากรณ์นี้ด้วยเถิด เรียบร้อย ท่านที่เกิดวันพุธนะครับ ในตั้งแต่วันที่9ถึง 9 ถึง 10 9ถึง18นะ918นี้จะถึงนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่าน นี่คือเลขท้ายลงท้ายด้วยเลข1นะครับ เอาไปเลย1เหรียญทอง ไม่พอนะครับวงล้อมหาสมบัติท่านใดที่เกิดวันพุธและเลขท้ายลงท้ายด้วยเลข1นะครับ ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งนะครับ นี่คือรางวัลที่1แน่นอน ถ้าท่านใดชอบเสี่ยงทายลอตเตอรี่นะครับ เหมือนพ่อมดน้อย เกี่ยวกับเลขรถพาหนะความโชคดีนำทางมา นี่อะไรกันนะครับ มาเลขเดียวกันมาอยู่ด้วยกันเลย นี่คือโชคใหญ่จริงๆ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ ท่านที่เกิดวันพุธนะครับ เลขท้ายบัตรที่ลงท้ายด้วยเลข1นะครับ ท่านมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่จริงๆ ความโชคดีมาเยือนท่านจุดเปลี่ยนแปลงจุดหักเห แล้วเลขท้ายอื่นจะมีอะไรดีๆหรือเปล่าทำไมเลข1เอาไปหมดเลยนะครับ โอ้โห ท่านที่เกิดวันพุธเลขท้ายบัตรด้วยลงท้ายด้วยเลข1นะครับ1 16 ตุลาคมนี้ท่านจะเป็นเจ้าภาพใหญ่แน่นอน ท่านที่มีเลขท้ายบัตรลงท้ายด้วยเลข2นะครับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านในระหว่างวันที่9ถึง18นี้นะครับ เก็บเงินเก็บทองค่อนข้างขี้เหนียวประหยัดนิดนึงใช้จ่ายมัธยัสถ์อยู่นะครับ ลงท้ายด้วยเลข2นะ พิจารณาเกี่ยวกับการเงินโดยตรงอย่างเดียวนะครับ4เหรียญ7เหรียญการจัดสรรการลงทุนต่างๆ แล้วก็1ไม้เท้าท่านอาจจะมีการลงทุนหรือใช้จ่ายบางสิ่งบางอย่าง การเริ่มต้นใหม่ก็ได้ก็เกี่ยวกับเงินเงินทองทองอยู่นะ ตั้งแต่9ถึง18นะครับ ท่านที่เลขท้ายบัตรลงท้ายด้วยเลข2นะครับวันพุธจะพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนก็สามารถ รับคำพยากรณ์นี้ได้นะครับ การจัดสรรการเงินการเก็บเงินก็ได้นี่คือการเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่าง ต่อไปท่านที่เกิดวันพุธที่ลงท้ายด้วยเลข3นะครับ เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ขึ้นมาเลยนะครับ The Hierophant นะครับ การต่อสู้การจัดการในช่วงนี้ต้องเรียกว่าทำบุญเบิกบุญแผ่เมตตาให้กับ นี่ไง เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ทุกท่านลงท้ายด้วยเลข3วันพุธนะครับ แผ่เมตตาเยอะๆทำบุญเยอะๆเป็นช่วงเวลาของเจ้ากรรมนายเวรจิตวิญญาณ รอคอยส่วนบุญส่วนกุศลจากท่านอยู่นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้เลย ต้องเร่งทำรีบทำนะครับ ส่วนท่านใดที่เกิดวันพุธเลขท้ายบัตรท่านลงท้ายด้วยเลข4อะไรจะเกิดขึ้นกับท่าน 10ถ้วยความสำเร็จสมปรารถนาบ้านเลขที่ให้โชคก็ได้นะครับ10ถ้วยสำเร็จสมปรารถนาแล้วก็2ถ้วยอาจจะตัดเป็น2ตัวก็ได้นะครับถ้าพูดถึงตำแหน่งโชคลาภนะ10ถ้วยบ้านให้โชคมีความสำเร็จสมปรารถนาอาจจะเจอคู่มิตรคู่รักให้โชคคู่รักบุคคลการติดต่อทิศทางไกลได้รับผลสำเร็จสมปรารถนาอย่างมากมายเดอะซันดวงชะตาเปิดทางอาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานมั่นหมายสู่ขออะไรก็ได้ดาวคู่รักให้โชคบ้านเลขที่ให้โชค2ตัว บนหรือ2ตัวล่างผมไม่รู้นะครับรู้อย่างเดียวพยากรณ์ตามไพ่เสี่ยงทายนี่คือเลข4นะครับค่อนข้างดีทีเดียวนะต่อไปท่านที่เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข5นะครับวันพุธที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข5 5ถ้วยบางอย่างต้องทำใจเลข5ก็มา5เลย5ถ้วยเป็นลักษณะกลับนะครับต้องกลับด้วยนะไม่ใช่กลับบนกลับล่างนี่คือเป็นการทำใจหรือว่าการยอมรับบางสิ่งบางอย่างความสำเร็จท่านจะมีแต่ต้องกลับด้วยนี่คือไพ่5ถ้วยนะครับความผิดหวังหรือไอ้ตัวชอบไม่ออกก็ได้แต่การเงินของท่านจะมีเด่นดีอยู่นะครับความสำเร็จอยู่เกี่ยวกับบ้านก็ได้แต่มันเป็นลักษณะตัวกลับหรือว่า คาดหวังอย่างหนึ่งก็มีความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเป็นลักษณะความสำเร็จที่นอกเหนือจากการคาดหมายนะครับนี่คือท่านที่เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข5นะครับ ต่อไปท่านที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข6ที่เกิดวันพุธนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับปล่อยวางเรื่อยๆ The Fool นะครับเรื่อยๆสบายๆปล่อยวางอย่าคิดอะไรมากเพราะดวงชะตาของท่านได้ The Magician การไม่คาดหวังแต่กลับได้มาแบบปาฏิหาริย์ท่านใดขอพรเบื้องบนสัจจะอยู่ท่านได้แน่นอน 100% ให้อธิษฐานตามบุญวาสนาบารมีนะครับแล้วสิ่งดีจะพลิกผันกลับมาหาท่านเองที่ขอพรไว้ไม่ต้องกังวลได้มาอย่างง่ายดายมีเกณฑ์มีโชคเหมือนมีลาภเหมือนกันนะครับที่ขอเบื้องบนสัจจะวาจาไว้มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนาได้ดีเกินคาดหมายนะครับท่านที่เลขท้ายบัตรลงท้ายด้วยเลข6นะ ส่วนท่านใดที่เกิดวันพุธจากกลางวันหรือกลางคืนนะครับลงท้ายเลขท้ายบัตรตัวสุดท้ายนะลงท้ายด้วยเลข7นะครับ The Chariot โครงการต่างๆสิ่งต่างๆมีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนาสุขภาพดีแข็งแรงนะครับ อยู่ในช่วงเวลาของความพลิกผันไปในทางที่ดีมากๆก็ได้ละวางความหงุดหงิดความโมโหร้ายหรือเพื่อนเก่ามิตรเก่าคนรักเก่ากลับมาก็ได้บุคคลเก่าๆที่ไม่ชอบใจอาจจะกลับร้ายกลายเป็นดีกลับมารักเมตตาท่านก็ได้นะครับ เกี่ยวกับการเดินทางไกลโดยตรงเลยท่านใดที่ชอบต่างประเทศต่างชาติต่างประเทศเจ็ดจรเดินทางอาจจะมีเกณฑ์พบเจอบุคคล คู่มิตรคู่ใจก็ได้นะครับหรือการรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่เนิ่นนานมาแล้วอาจจะมีความสำเร็จในช่วงนี้ระวังอย่าโลภนะครับดีวิลคือตำแหน่งของความโลภหรือสิ่งไม่ดีนะครับโลภมากลาภหายนะ ต่อไปท่านที่ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข8นะครับตำแหน่งของท่านได้แก่เด็กถือเหรียญนะครับโชคหลั่งไหลมาเรื่อยๆคิดการสิ่งใดมีความสำเร็จสมปรารถนานี่คือความยอดเยี่ยมแต่ลงทุนทีละเล็กน้อยนะบอกว่าไม่ใช่ทีละร้อยนะครับถ้าตัวละร้อยไม่มาก็ทีละ10ละ10เรื่อยๆก็ได้ไม่มีใครว่านะครับทุกอย่างจะกลับร้ายกลายเป็นดีการเริ่มต้นการลงทุนเพียงเล็กน้อยก็จะได้รับความสำเร็จด้วยตัวตนของท่านเองพลิกผันกลับไปกลับมาพลิกด้วยนะครับพลิกผันกลับไปกลับมาด้วยนะท่านที่เกิดวันพุธ ลงท้ายด้วยเลข8นะครับพลิกผัน6เป็น9 9เป็น6 1เป็น7หรือเปล่า3เป็น8อะไรเยอะเกินไปนะครับพ่อมดน้อยก็มั่วนิ่มไปเรื่อยเปื่อยนี่คือลงท้ายด้วยเลข8นะครับส่วนท่านใดที่เลขท้ายแบบจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข9วันพุธนะครับ10เหรียญเอาไปเลยนะครับเงินเต็มบ้านบ้านเลขที่ให้โชค10เหรียญความอุดมสมบูรณ์แล้วก็1ถ้วยมีเกณฑ์ได้รับรางวัลใดรางวัลหนึ่งบุตรบริวารให้โชคก็ได้หรือโชคลาภท่านอาจจะบวก1ลบ1ก็ได้ระวัง8ปากคำพูดนะครับท่านที่เกิด วันพุธแล้วเลขบัตรท่านลงท้ายด้วยเลข9นะนี่คือสัจจวาจาหรืออย่าพูดมากความฝันบางทีเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเป็นเรื่องโชคลาภส่วนบุคคลก็ได้หนึ่งแหละห้ามพูดมากห้าม บางถ้าเพื่อนถามหรือมีใครถามก็เขียนกระดาษให้หรือว่าพิมพ์บอกไปก็น่าจะดีอยู่นะครับและระวังอย่าใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมนะครับตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่18นี้นะ ระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับดาวคำพูดนะครับส่วนท่านใดที่เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนท่านลงท้ายด้วยเลข0 n n n ความสุขความสำเร็จความสมปรารถนาเด่นเรื่องความรักความถูกใจสิ่งต่างๆไม่อยากได้ก็มาไม่ชอบก็มาหา หรือบางอย่างที่อยากได้กับไม่ได้ท่านจะได้ตามบุญวาสนา The Lover ไพ่กามเทพเนรมิตให้ท่านและก็ตำแหน่งนี้คือเจ้าที่เจ้าทางเนรมิตให้ท่านสำเร็จสมปรารถนาค่อนข้างดีอยู่นะครับ เจ้าของประธานในพิธีวันพุธที่16ท่านที่โชคดีมากมายคือท่านที่เลขท้ายบัตรลงท้ายด้วยเลข1นะครับ บางท่านบอกว่าเลขท้ายบัตรไม่ได้ลงท้ายด้วยเลข1แต่ เลขโทรศัพท์ลงท้ายด้วยเลข1อ่ะโอเค อนุมัติทันทีเหมือนกันแต่อธิษฐานถึงเลขท้ายบัตรนะครับแต่ยังไงก็ท่านก็เกิดในวันพุธพลังงานความโชคดีเหล่านี้ก็ขอให้เกิดกับท่านนะครับรางวัลใหญ่ความโชคดีความพลิกผันตั้งแต่วันที่9ตุลาคมจนถึงวันที่18ตุลาคมนี้จะเกิดกับท่านแน่นอนสำหรับผมโกโก้พ่อมดน้อยขอบคุณมากมายที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ